อันนี้จะเป็นบ่อน้ำทิ้ง ส่วนนี้บ่อส้วมทุกคน ถ้าเกิดว่าน้ำมันออกบ่อนี้เราควรทำยังไงดีอะมันมีตาน้ำอะมันจะใส่ส้วมได้ไหมอะ สวัสดีสวีดัสค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันพุธนะคะ เราก็มีงานอีกแล้วนะคะ ตอนแรกก็คือว่าจะขุดแค่1หลุมนะคะ แต่ทีนี้พอโทรไปถามช่าง ช่างเขาบอกว่าต้องมีบ่อพักน้ำด้วย ก็เลยจำเป็นต้องขุด2บ่อนะคะ พอขุดไปสักพักนึงได้ยินเสียงรถซาลาเปามาก็เลยจัดเลยค่ะซาลาเปากับขนมจีบ มาพักเอาแรงกันก่อนนะคะ กินเติมพลังค่ะ วันนี้เราก็มาขุดตั้งแต่ประมาณ 11 โมงกว่านะคะ ก็คือมีปัญหาค่ะ บ่อแรกที่ขุดไปน่าจะขุดลึกเกินหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ เพราะว่าขุดลงไปแล้วเจอเหมือนน้ำซึมสองตาค่ะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้หรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะใช้ได้นะคะ เพราะว่ามันมีบ่อส้วมกับบ่อพัก ถ้าเกิดว่าน้ำมันล้นมันก็น่าจะไหลไปที่บ่อพัก แล้วก็เหลือบ่อแรกก็คือเหลือเป็นตะกอนนะคะ ก็เลยพอขุดเสร็จแล้วเราก็เลย จัดการเอาวงลงบ่อเลยค่ะ อันดับแรกก่อนที่เราจะเอาลงเราก็เจาะตามร่องก่อนนะคะ ที่เขาให้มาค่ะ ทั้งหมด4รู พอเจาะเสร็จแล้วก็ไปเรียก ตาที่อยู่หน้าบ้านมาช่วยเอาลงนะคะ ให้แกมาสอนวิธีเอาลงไปยืมเชือกยืมค้อนแกมาหมดเลยค่ะ ไม่ได้เตรียมมาเพราะว่าคิดว่าน่าจะไม่เสร็จ แต่ทีนี้มันเสร็จก็เลยว่าจะเอาให้เสร็จไปเลย ตาแกก็มาช่วยเอาลงนะคะ หลุมแรกส่วนอันที่2 3 4ก็คือเป็น อัพกับน้องชายของเปรี้ยวเองค่ะ ดูแล้ววงก็ช่วงนี้เหมือนมันบางค่ะ ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ ไม่เหมือนแต่ก่อนก็คือแบบบางมากเลย ก็น่าจะใช้ได้อยู่ค่ะ แต่ว่าเหมือนบางเกินไป อันนี้ก็คือเป็นอัพกับน้องชายเอาลงกันนะคะ ก็คือยก2คนไหวค่ะ งานของเราก็จะมีวงแรก4วงนะคะ ส่วนวงน้ำบ่อน้ำพักก็คือ3วงนะคะ อันนี้ก็มีคนมาให้กำลังใจ 3-4 คนนะคะ คุณยายมานั่งให้กำลังใจทุกครั้งที่มาทำงาน ตาแกก็มาคอยบอกว่าจะต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้ เอาออกช่วยดูให้ค่ะ คุณยายก็อยากจะรู้ว่ามันทำยังไงมาส่องดู โอ๊ยปานตัวเองจะทำได้เนาะคุณยายส่องดูทุกการกิริยาบถของการกระทำ วันนี้ก็คือแดดร้อนมากเลยค่ะ ไอ้ตรงที่ขุดก็คือมีแดด ไอ้ตรงที่ไม่ได้ขุดก็คือเป็นร่มค่ะ โชคดีหรือโชคร้ายไม่รู้ อันนี้ก็คือเราเอาลงบ่อแรกเสร็จนะคะ 4 อัน เอ้ยไม่ใช่ 4 วงนะคะ พอดีเสมอพื้นพอดีเลยค่ะ ใครก็ไม่รู้ขุด พอดีพอดี จะชมตัวเองก็ไม่บอก พอขุดเสร็จแล้วเราก็หาฝามาปิดให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็คือคุณตาก็คือเอาฝามาปิดให้นะคะ กลัวแบบว่ายกมาใส่อีกหลุมนึง แล้วกลัวแบบว่าพลาดตกหลุมนี้ค่ะ เดี๋ยวจะไม่เสร็จกันจะได้ไปโรงพยาบาลก่อน อันนี้ก็คือน้องกับอัพก็คือเอามาลงบ่อที่3นะคะ ปัญหาก็คือขุดไม่ได้ค่ะ ความลึกไม่ได้ก็เลยพอลงไปแล้วก็คือต้องยกออกมาใหม่ แล้วก็ลงไปขุดใหม่ พอขุดเสร็จแล้วเราก็เอาลงค่ะ ก็คืออันนี้ก็คือไปช่วยเขางัดเขาแงะหน่อยนึงนะคะ เอาลงเสร็จ3วงแล้วก็เอาฝามาปิดให้เรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็คือท่านอัพเอามาปิดเองนะคะ วงนี้ก็คือลึกไปหน่อย ขุดลึกไปหน่อยนึงก็คือไม่ได้เสมอดินลงไปในดินนิดนึงค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร น่าจะได้อยู่ เพราะว่ามันจะต้องขุดเชื่อมกันก็คือ วงแรกเชื่อมกับวงสองก็คือ slope ลงไปค่ะ พอเอาฝาปิดแล้วเราก็เอาดินลงขอบขอบวงนะคะ ให้มันเต็ม พอปิดวงเสร็จแล้วเราก็แง้มไว้ให้คุณยายตักน้ำนิดนึงนะคะ แง้มเพราะว่าแกจะมาตักน้ำรดผัก เสร็จแล้วเราก็กลับบ้านกันนะคะ ดูสภาพเหนื่อยมาก